โอ้โห ของดีๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย ทำไมหลวงพ่อไม่ฉันวะเนี่ย เสร็จเต๋าเด็ก
เต๋าเป็นเด็กวัดอาศัยกินนอนอยู่กับวัดจะอิ่มจะอดก็ขึ้นอยู่กับวัดวันนี้เต๋าคิดว่าเป็นลาภปากของเต๋าแล้ว
ว่าของดีๆทั้งนั้นหลวงพ่อไม่กินวะเนี่ย
ไอ้เต๋า
โอ้ย หลวงพ่อมาตีผมไหมเนี่ย
เอ็งฉันแล้วหลวงพ่อจะกินอะไรเฮ้ย เอ็งกินแล้วหลวงพ่อจะฉันอะไร
อ้าวหลวงพ่อฉันแล้วไหมอะครับผมก็กินได้เลย
ยังไม่ได้ฉัน
บ่ายสองเนี่ยนะยังไม่ได้ฉันไม่หิวเลย
เอ็งรู้ได้ไงว่าบ่ายสองโมง
ก็นี่ไงนาฬิกานี่ไง
นาฬิกาเนี่ยมันต้องลบสามชั่วโมง
รอบสามชั่วโมง
เออ
ถ้างั้นตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิครับ
เออ
ตายแล้วหลวงพ่อสิบเอ็ดโมงงั้นฉันเลยครับหลวงพ่อ
มึงดูสิ เหลืออะไรมั่ง
โอ้ยหลวงพ่อมีเยอะแยะเลยมีทั้งปลาจุ โอ้ หมดเลย
เพราะใคร
เพราะไอ้นี่เลยหลวงพ่อนาฬิกาตัวเนี้ยมันทำให้หลวงพ่อไม่ได้ฉันเนี่ยจำไว้เลยนะมึงนะ
มึงนั่นแหละ
และหลายวันต่อมาหลวงพ่อรู้สึกไม่ค่อยสบายจึงกินยาซึ่งทำให้หลวงพ่อนอนหลับยาวไปตลอดบ่าย
ไอ้นาฬิกาบ้า เดินไปตั้งสามชั่วโมง ไปเลยมึง ไปเลย นี่มันต้องอันนี้
ไอ้เต๋า อะไรนะ
อ๋อ ผมเอานาฬิกามาเปลี่ยนให้หลวงพ่อครับ ต่อไปเนี้ยเวลาตรงเป๊ะ ไม่ต้องไปลบแล้วสามชั่วโมงน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มึงจะเอากูไปไหน มึงจะเปลี่ยนทำไมวะ นี่กี่โมงแล้วล่ะวะ ฮะตีห้าสี่สิบห้าต้องบิณฑบาต
เอาแล้วเข้าใจผิดแล้วหลวงพ่อนี่มันห้าโมงเย็นไม่ใช่ตีห้า
หลวงหลวงหลวงพ่อครับไปไหนครับ
ไปบิณฑบาต
อ๋อครับฮะบิณฑบาต ตอนเนี้ยนะ
วิ หลวงพ่อมาทำไมคะเนี่ย
ก็มารับบาตรโยมเหมือนเดิมไง
หลวงพ่อมารับบาตรตอนเนี้ยเหรอคะ
เออ
แล้วหลวงพ่อฉันตอนไหนคะ
กลับไปนี่ก็ฉันเลย
หลวงพ่อฉันตอนนี้เหรอคะ
เออ ฉันตอนนี้ทุกวันแหละ
หลวงพ่อฉันตอนนี้ทุกวัน
ทุกวัน เอ๊ะ เพลงชาติทำไมมาเร็วจังหกโมงเช้าก็มาแล้ว
นี่ไม่ใช่หกโมงเช้านี่มันหกโมงเย็นแล้ว
หกโมงเย็นขออีกสักทีที่โยมกี่โมงนะ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น หลวงพ่อบิณฑบาตหกโมงเย็น ไอ้เต๋า อะไร มุงอะไรกัน
คนนี้อะครับ เขาตอกเสาเข็มมันอยู่ข้างๆวัดเนี่ย สะเทือนแรงมากกุฏิถล่มเลยครับ เห็นเขาว่ามีหลวงตานอนป่วยอยู่องค์หนึ่ง พอกุฏิถล่มนะเขาว่าตายคาที่เลย
คุณพระช่วยออกไปแป๊บเดียวตายคาที่ซะแล้วหลวงพ่อ
แล้วเนี่ยเขาว่าแกแก่เงอะงะ คงไม่มีแรงหนีไปไหนอะตายคาที่เลย
หลวงพ่อไม่ได้จากผมไปเลย ดูดิ เลือดกระจายเลย
น้ำหมาก
น้ำหมากอะไรอ่ะเลือดหลวงพ่อ
ไอ้เจ๋า
ดูดิ ถึงตัวตายไปแล้วแต่เสียงยังอยู่ในใจผมเลย
ไม่ได้อยู่ในใจ
ไม่ได้อยู่ในใจแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆ
หลวงพ่อ หลวงพ่อไม่เป็นไรเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
อ้าวแล้วหลวงพ่อออกไปไหนมา
ไปบิณฑบาต
ฮะไปบิณฑบาตโอ
เออ้
ยไปบิณฑบาตอะไรตอนนี้
ก็นาฬิกาเองนะสิ ทำข้าเข้าใจผิด ไปบิณฑบาตตอนเย็น ขายหน้าเขาไหมเนี่ย
ถ้างั้นผมเอานาฬิกาไปทิ้งเลยนะหลวงพ่อ
ไม่ต้องทิ้งดีแล้วทำไม่ได้นาฬิกาเรือนนี้หลวงพ่อ เสร็จไปนานแล้ว
ไม่น่าเชื่อนาฬิกาเรือนใหม่ของเต๋ากลับช่วยชีวิตหลวงพ่อไว้ได้ คุณคิดว่าเรื่องบังเอิญเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงไหม?